ครับ สวัสดีครับน้าๆวันนี้อยู่กับผม ตอนนี้ก็เช้ามืดนะครับ ประมาณจะตีห้ากว่า ก็วันนี้เตรียมตัวไปหมายนครนายกนัดกับทีมงานไว้ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบตีห้าไม่ใช่ตีห้ากว่านัดกันไปตีห้าครึ่งนะ โอเคครับวันนี้ผมจะไป test กับเจ้า ที อาร์ สามจุดห้า นะครับผม ตัวนี้เป็นเหยื่อตัวใหม่ของผมนะครับ เอกกระเทาลกครับผม ตัวนี้เป็น เอ่อ อะไรอะ ขนาด สามจุดห้า ครับ น้ำหนัก หกจุดห้า กรัม ตัวเบ็ด หนึ่ง โอ นะครับ ใบหลิวใบเป็นใบคู่ เป็นใบแบบนี้นะครับ เพราะว่า เป็นใบกลมกับใบรี ใบเรียว ใบมะเฟืองฮะ ดัดองศา ตัวนี้ดัดด้วยเครื่องนะครับ ไม่ได้ดัดด้วยมือ ดัดด้วยเครื่อง คือจะเท่ากันทุกตัว ก็ ที่ผมใช้เป็นใบกลมนะ เพราะว่าเวลามันเคาะมันจะตีน้ำดังบล็อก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 มันจะไม่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างเดียวนะ มันจะบล็อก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 ด้วย แล้วก็มีเสียงกิ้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 งด้วย อ่า เนื้อยางตัวนี้ หนังนุ่มครับ นุ่มองศาเบ็ดเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม หัวแข็งปากหนาครับ ตัวนี้รับประกัน ปากหนาแน่นอนตัวนี้ เออคือเน้นทาง ช่างให้ เน้นที่ตรงนี้ให้หนาๆครับ ป้องกันปากฉีก แต่เนื้อยางนุ่มกำลังดี ปากกัดวัดได้เลยครับ ตัวนี้ ตัวเบ็ดเปิด เต็มๆครับ ทั้งหมดมีทั้งหมดอยู่ห้าสีนะครับผม ก็ ยี่สิบเก้านี้แหละครับ น่าจะเป็นเช้าวันนี้แหละ ที่จะวางวางจำหน่ายวันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะออกไป test อีกรอบหนึ่ง ไม่ได้ test แล้วแหละ ก็คือเป็นมันผ่านแล้ว ผมจะไปหาผลงาน หาคลิปให้แล้วนะผม นี่ก็เป็น packing ครับผมทั้งหมด packing ก็คือ เอกทีอารัวนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวฝากผลงานด้วย เดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อน เพิ่งอาบน้ำใส่เสื้อเสร็จตีห้า ตอนนี้ผมก็มานั่ง รีวิวเหยื่อให้แล้วนะดู เดี๋ยวทีมงานน่าจะมาแล้วนะกับทีมงานไว้ทั้งหมด หกเจ็ด คนครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะลุยหมายนาน้ำท่วมนครนายกครับ กับทีมงานทีอาร์ เอกทีอารัวครับผม ฝากผลงานด้วยครับผม ฝากติดตามนะครับผม อย่าลืมนะครับ สนใจ รับประกันครับ เนื้อยางนุ่ม ปลากัดวัดได้เลยครับ ไม่ได้ส่งยังลงคอครับตัวนี้ขอบอก สุดยอดครับผม ฝากเลยครับ ไปเดี๋ยวลุย เดี๋ยววันนี้ผมไปหาผลงานให้ผม จะได้กันกี่แต้ม มีหมายนาน้ำท่วมเลยครับผม น้ำมาจำหนับเลย ทีอาร์ สามจุดห้าครับวันนี้ จะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาชมกันครับ วันนี้ก็มากันสองสี่หกแปดคนนะครับผม เอกเทียรัวครับผมเอกกระโถลก โอเคครับผม เดี๋ยว ฝากติดตามผลงานได้ ที อาร์ สามจุดห้า อืมงานนี้ต้องรอครับ ไม่ใช่เล็กครับ กำลังจะเข้าหมายนะครับผม โอ้พวกขวางทาง
ลงนาแล้วลงนา
ลงนาไปแล้ว ไปทางใครทางมันต่างคนต่างก็หากินเราก็หากินเขาก็หากินก็เลยมาเจอกันเขาบอก
ใครเขาอ่ะ
<laughs> โอเคครับเขาไปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อ ทางเข้าหมายด้วยหมายลับ นั่นไง นั่นไง ที อาร์ สามจุดห้าครับผม ขนาด สามจุดห้า น้ำหนัก หกจุดห้า ได้เปล่า
โอ้ยต้องพยายามขนาด
<laughs> ผลงานเจ๊มาอีกหนึ่งแต้มก็ปานากับเจ้าเทีย แม่ใสสวยซะด้วยตัวนี้ <laughs> มุม บ้าอะไรมึงเก๋งัดมาแล้วเหรอ
ครับผม กลับไปช่อนนา น้ำมันดันออกมาจากนู่นอาจารย์
ไหน
อยากไปช่องนู้นอ่ะน้ำมันดัน
นู่นอนุว่าจะเดินไปนู่นอนุน อนุท้ายน่ะ
อืม แต่มีหลายตัวเลยแหละมันพวกมัน ฝากผลงานด้วยครับผม ครับผม
โอ้ ทีอาร์ทีอาร์
ไงล่ะ ไงล่ะ
ช่อนนา ช่อนนาพาเพลินโอ้โหใส่
เอาพี่เอาลงมาเนี่ยอาจารย์
ใส่นี่ละแม่มือ <laughs> เยอะเลยครับแบบเนี้ย
เนี่ย
น้ำมีอยู่แอ่งเดียวปานา กับ ที อาร์ สามจุดห้า ครับเหยื่อตัวใหม่ครับผมเอกกระเทาลงทอง เป็นใบเคาะนะครับผม ขนาด สามจุดห้า น้ำหนัก หกจุดห้า นะครับผมตัวนี้ตัวเบ็ด หนึ่ง โอ ครับผมตัวเบ็ด เอ็น เอส นะครับโอเคครับฝากผลงานด้วยกับผมเจ้า
ครับผม
ที อาร์ สามจุดห้า กับบายเอก
อ่าครับ
ที อาร์ ลัว แล้วพบกันครับ
ก็จะมีอีกนะเนี่ยน้ำแบบนี้
น่าจะมีนะเนี่ยน้ำดันเข้าแบบนั้นน่ะ
เจ้าทีอาร์ครับผม น้ำแบบนี้น่าจะมัน
โอ้ถ้ามีตัวขึ้นมาเยอะเนี่ยมันเลยเนี่ย
เดินหน่อยถึงข้อแล้วพี่เอก
กัดผิดแล้วไปซ้ำวะ กัดใหญ่ด้วยเนี่ยคอกเนี่ย ว่าแล้วตีไปไม้แรกกัดตอบเลย คอกนี่ นั่นไง นั่นไงไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่คอกตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่คอก
ฝั่งนี้
<laughs> ตัวนี้ไม่ใช่คอกนี่ กัดทีอาร์ครับผม สามจุดห้า บอกแล้วต้องมาแล้วตัวเนี้ย ขนาดน้ำหนักก็ประมาณอยู่ประมาณ หกจุดห้า กรัมนะครับตัวเบ็ดหนึ่งโอนะครับ เป็นใบเคาะครับผมใบสอง โอเคครับผมฝากผลงานนะครับดูดูปลาช่อนนามาครับฝากผลงานด้วยครับฝากเจ้า ที อาร์ สามจุดห้า กับผมเอก ที อาร์ รัวด้วยครับผม แล้วพบกันครับเร็วๆนี้ สุดยอดครับผม อ่า คอไม่ตี
ช่องน้ำไหลเนี่ยนะช่องนั้น
คอกไม่ตีตีปลาปลาเดียวเห็นไหม คอกไม่ตี
โอ้โห
มา เยอะตรงเนี้ย
สวยด้วยเฮ้ย
มาครับตัวที่สองตัวที่สามครับเจ้าทีอาร์กับน้ำน้ำท่วมก็น้ำหมายแบบน้ำมันจะมีอยู่แค่มุมเดียวครับน้ำมันไหลเข้ามาจากคลอง ปลาขึ้นมาเล่นครับปลาช่อนนาดูล่าปลานามาครับต้อง
โทรตามจานแล้ว
ต้องจัด ที อาร์ แล้วครับผม ที อาร์ สามจุดห้าครับผมนี่น้ำหนักหกกรัมเบ็ดหนึ่งโอ
โทรตามมาเพราะว่าไม่มีน้ำ
ใบเคาะครับผมโอเคครับฝากผลงานด้วยกับผมทีเอกทีอาร์รัว เหยื่อตัวใหม่ครับผมเดี๋ยวพบกันครับ สุดยอดครับผม ที อาร์
ผมก็ตีอยู่นะเมื่อกี้
โอเคครับ ที อาร์ สามจุดห้า
น่าทายด้วย
ถ่ายไว้ดิ
สามจุดห้า
เออ ที อาร์ ตัวเทส
ตัว test ครับ อยู่ระหว่าง test เต็มปากมองไม่เห็นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมกล้องออกก่อน
วิ่งเรือออก
ตัวนี้เป็นสีเขียวตัว test โอเคครับผมเดี๋ยวพบกันเร็วๆนี้
ตัว test
ที อาร์ สามจุดห้า ผลงานเตี้ยนะครับผมโอเคครับ
สุดยอดครับ
เก็บไปตัวก็เหรอเอาอีกตัวมาตรงนี้ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับมาอีกหนึ่งแต้มผลงานแปะ ที อาร์ สามจุดห้า
ตัวเล็กตัวน้อย
ตัวน้อยตัวน้อยตายเรียบครับแค่อมก็มิดคอครับ ที อาร์ สามจุดห้า ตัวนี้เป็นสีเทานะครับผม งานแปะนะครับผม แปะปลาดับโอเคครับผมทีมงาน ที อาร์ ลุยกันต่อครับ ที อาร์ ที อาร์ สามจุดห้า อากาศวัดได้เลย เป้งเป้งตัวนี้เป้งเป้งหน่อย กัด ที อาร์ สามจุดห้า แค่กัดก็วัดเลย อย่าไปส่งเดี๋ยวลงคอ ปลาช่อนนาครับไอ้อ้วนนะตัวนี้อ้วนตัวนี้โตเลย เนี่ย ที อาร์ สามจุดห้าครับผม ขนาด สามจุดห้า ครับผมน้ำหนัก หกจุดห้า เป็นใบเคาะนะครับผมตัวเบ็ดหนึ่งโอ ปลาช่อนนาครับผม ทีเด็ดช่อนนาครับ ที อาร์ สามจุดห้า งัดมันๆกับสาย พี อี ตองหนึ่ง สติ๊กกี้ครับของน้าเป็นหนึ่งครับกับคัน แอร์เกียร์แอคคอร์ดนาโนครับผมเวทสิบยี่สิบ งัดกระเด็นกระดอน สุดยอดครับผม ที อาร์ ฝากด้วยครับ